เตารีดผ้าม่านอุตสาหกรรมเป็นตัวช่วยมืออาชีพสำหรับร้านผ้าม่านเลยนะคะ เนี้ยบสวยเป๊ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนการส่งมอบงานให้ลูกค้านะคะ ไม่ใช่ว่าจะรีดยังไงก็ได้ เตารีดอะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นเตารีดเฉพาะผ้าม่านเลยเนาะ เพราะว่าผ้าม่านมันมีความหนากว่าเสื้อผ้าเยอะ เราก็ต้องเป็นเตารีดที่มีแรงดันสูงนะคะ แล้วก็มีไอน้ำรีดเรียบมาก ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ และเขาก็มีสายยาวถึง สี่ เมตรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุดโถงสูง สี่ เมตรนี่เราก็มีสายยาว ไม่ต้องกังวลเรื่องจุดสูงเลยค่ะ หรือว่าใครที่มีผ้าม่านอยู่แล้วนะคะ หรือเอาผ้าม่านไปซักแล้วมีความยับก็ทักมาได้นะคะ ทางเราก็มีบริการรับรีดผ้าม่านเนาะ SPF Curtain ยินดีให้บริการค่ะ